เมื่อเรารู้จักเรื่องของคน New Normal แล้ว ก็นึกขึ้นได้ พระพุทธเจ้าบอกอีก ทุกอย่างก็เป็น อนิจจัง อนิจจังแล้วก็ทุกขังแล้วสิ แล้วอนัตตาไม่มีอะไรแล้ว คือ หน้าตาคนเรามันก็จะเปลี่ยนไป คนก็จะเปลี่ยนไป ความนึกคิดของคนก็จะเปลี่ยนไป แต่ที่บอก โควิดเราคิดว่ามันไม่ดีมันไม่ดี แต่มันมีดีซ่อนอยู่นะ ที่ซ่อนอยู่ คุณได้ธรรมะมาข้อ ทาน บริจาค คนขณะนี้ เริ่มมีหัวใจที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีมากรู้ว่าคนไหนอดวิ่งไปให้เขา รู้ว่าใครจะตายวิ่งเห็นคุณบินบรรลือฤทธิ์วิ่งช่วย ชีวิตคน คุณได้ความรักความเมตตา คุณได้พรหมวิหารสี่ในตัวแล้วคุณได้รู้อริยสัจแล้วทุกข์เป็นตัวแรกเห็นไหมมันมีทุกข์สมุทัยมาจากโควิด มันก็อีกหน่อยคุณก็อาจจะสำเร็จนิโรธเห็นมรรคทางที่จะสำเร็จไปเลยก็ได้ ในสิ่งที่เลวที่สุดของชีวิต จะให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ชีวิตจะให้บทเรียนในชีวิตกับคุณ อย่างเช่นดิฉันเขียนเรื่องธรรมะ เพราะอะไรอายุมันมากขึ้น ผ่านความทุกข์มามากขึ้น ไหนๆผ่านแล้วเอามาเขียนหนังสือขายมันซะเลย ดิฉันต้องขอบอกกันว่าวันนี้พูดเรื่องธรรมะนวนิยายก่อนนะ ไม่ใช่ธรรมะที่ดิฉันบอกว่าดิฉันจะแยกเป็นเรื่องๆเป็นปรัชญา ของฝ่ายพุทธหรือเชนหรือเทพ แยกเป็นโยคีอีก ซึ่งแยกเป็นหลายส่วนนั้นส่วนนั้นแยกไว้ก่อน ว่า ท่านสรุติธรมาอย่างไรนะคะหรือว่า ไซชนแปลว่าอะไรมาอย่างไรนั่นเอาไว้ทีหลัง แต่วันนี้พูดถึงนิยายธรรมะ อย่างที่ ฌาน พอจะเขียนเรื่องฌานเรารู้เลยว่าเราจะเขียนเรื่องแบบมหายาน เพราะ ถ้าเผื่อเขียนธรรมะเฉยๆ จ้างคุณก็ไม่อ่านเล่าเรื่องพระอานนท์กับพระพุทธเจ้าเดินตามกันแล้วก็ได้พระอานนท์จำธรรมะอะไรมา มันไม่สนุก แต่ถ้าเขียนว่า ถ้าคุณทำจิตอย่างไร ฌานกับญาณปัญญาแตกต่างกัน ที่ฉันยังเลือกเอาวิธี ฌานก่อนเพราะฌานมันได้อิทธิหรือเราเรียกว่าฤทธีก็ได้ นั่นคือที่มาของการเขียนเรื่องฌาน เขียนเรื่องฌานทำไงดีมันก็ต้องมีปาฏิหาริย์ถูกไหม จำได้ไหม เมาคลีลูกหมาป่า เด็กไปอยู่กับหมาป่า นี่แหละทำให้ถ้ามีเด็กสักคน มีชีวิตอยู่ในป่า แล้วก็มีพระป่านั้นเลี้ยงดูมา พระนี่เลี้ยงเด็กก็ต้องสอน แต่การสอนคนที่อยู่ในป่านั้นจะต้องมีอิทธิ เด็กคนนั้น มา ตั้งแต่เล็กมาเสือคาบมาจะกินแม่เสือคาบมา เจอพระในเขตอภัยทานพระที่มีอิทธิทางใจจะกั้นเขตไว้ได้ว่าเขตนี้ ห้ามจับฆ่ากันอย่างแม่เสือมาอยู่ในเขตนี้ถึงเวลาหากินแล้วออกไปข้างนอก พอคาบเด็กเข้ามาเจอ หลวงตาเขาก็ แบบมาเรียกมันเรียกว่าตัวปู่ ก็ต้อง คาบแล้วก็ต้องวางพระก็ไม่พระอยู่ อยู่ป่าจะมีไม้ยาวพระหนักกันงูกันสัตว์ที่จะเข้ามาใกล้ตัว เคลียร์ดูอ้าเด็กผู้หญิง เลี้ยงไม่ได้ถ้าเด็กผู้ชายถ้าก็เก็บไปเลี้ยง จึงให้แม่เสือไปเลี้ยงคือลูกคน กินนมเสือ และก็อยู่กับแม่เสือ แล้วก็เล่าถึงเสือนั้นเป็นอย่างไร เลี้ยงลูก เด็กก็เล่นอยู่กับพวกพี่ๆเป็นเสือ พี่ก็ตะเคลียร์ไปเคลียร์มาแม่ก็คำรามดุให้พี่ห่อเล็บเวลาเล่นกับน้อง น้ำมันก็ถูกใครๆหัวเราะเยาะเสือก็หัวเราะเยาะทั้งป่า มันเป็นเสือขี้เลื้อนคือไม่มีขน เพราะฉะนั้นนี่คือก็มีเรื่อง เล่าไปได้ด้วย นี่คือเรื่องจากเด็ก แล้วก็พระธุดงค์องค์นั้น ก็สอน ธรรมะซึ่ง ไอ้ไอ้เจ้าใจแก้วไม่รู้ให้นั่งเฉยๆขัดสมาธิชีวิตความเป็นอยู่ในป่าเป็นอย่างไรเล่นกับงูเขาเรียกไอ้ตัวยาวเพราะไม่รู้เขาเรียกอะไร เนื่องจากตัวมีอิทธิทางใจก็สามารถที่จะบังคับบัญชาสัตว์ได้แต่อยู่ภายในเขตนี้เหมือนกัน วันนั้นดิฉันเขียนเพื่อจูงคุณ ให้สนุกกับตัวละคร เอาใจแก้วกับตัวปู่กับหลวงตาที่ทำอะไรสนุกสนุกเล่น ไปพาไปดูถึงเมืองลับแลที่เขาว่าในป่ามีก็เอาหลายอย่างมารวมกันโดยเอาใจแก้ว เป็นตัวละครศูนย์กลาง และ ถ้าเอาธรรมะก็เอาจาก ตัวปู่กับหลวงตา ถ้าจะเอาอย่างคือชีวิตระหว่างมนุษย์กับสัตว์ที่รักกัน เลี้ยงดูกันมาเป็นอย่างไร นี่คือตัวละครของธรรมะ แต่ถ้าเผื่อมีมาอีกเรื่องอย่างชามี ถ้ามีเด็กเหมือนกัน ส่วนใหญ่ธรรมะนี่จะใช้เด็กเป็นตัวสื่อง่ายที่สุด ถ้ามีเด็กแต่วันนั้นจะเขียนมาถ้าธรรมะถ้าแยกอิทธิปฏิญาณถ้าแยกไปเป็นของตันตระ เป็นของมหายาน ตันตระแปลว่าร้อยแปลว่าเป็นลัทธิของเขา แต่ฝ่ายนั้นเขาเรียกวัชรยานคือสำเร็จเร็ว เมืองกาสาที่บรรยายนั้นเป็นเมือง ที่ทาง ที่เบตเขาถือว่ามีจริงเหมือนเราเรียกนครลับแล ว่ามีอยู่ ก็เอาชามีมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็บรรยายว่าถ้าธรรมะในฝ่ายของตันตระหรือวัชรยานเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เราต้องสมมุติว่า ทางฝ่ายคนที่เบต หรือทางฝ่ายมหายาน เขานับถืออย่างไร นี่คือต้องบรรยายตัวละครที่วางไว้ต้องวางไว้จนทั้งตัวแม่ หรือพระลามะต่างๆต้องอ่านหนังสือของสายวัชรยานทั้งหมด นอกจากนั้นยังมีค่ะ ยังมีอย่างเช่นว่า พุทธ พุทธยังมีถ้าเผื่อตัวละครอย่างจิตา จิตานี่อ่านจากข่าว มีเด็กคนหนึ่ง ทาง ถ้าจำได้อเมริกาใต้หรือแอฟริกาใต้เอาเป็นว่าความจำจำได้ได้ว่า มีเด็กคน โกรธ เวลาโกรธเนี่ยทำให้ไฟติดอะไรได้ ไม่รู้เด็กก็ไม่รู้เวลาโกรธจะจัด ทำให้ไฟเนี่ยลุกได้ และเด็กที่เขาเขียนไว้เหมือนกัน เด็กบางคนฝรั่งเขียนให้เด็กฝรั่ง เวลามองอะไรนิ่งๆ เด็ก แม่เลี้ยงไว้บอกเขาสังเกตเห็นเอ๊ะ ของเล่นลูกอยู่ตรงนั้น แต่กลับมาอีกทีนึงแม่อาบอกแม่บอกว่าให้นอนไม่ให้ของเล่น ลูกก็เฉย ลูกโตขึ้นมา แม่เดินกลับมาลูกมีของเล่นทุกที ก็แปลกใจให้นอนไม่นอนของเล่นไม่ได้หยิบให้ แต่เอามาจากไหน มาแอบดูจึงรู้ว่าลูกจะนั่งเพ่งของเล่นชิ้นนั้น ถ้าของเล่นชิ้นนั้นไม่ไกลมากนะคะก็จะมาถึงเขาเอามือลอดลามา หยิบของเล่นได้ นี่มีบันทึกไว้ในหนังสือของฝรั่ง แล้วเห็นอะไรแปลกๆคนที่มีพลังจิตสูงเนี่ยส่วนใหญ่อายุไม่ยืน แล้วเด็กคนนั้นความจริงคือตายไปแล้วดิฉันก็มาเขียนคำว่าจิตตา จิตะ ไม่ได้จิตตาคนบอกว่าดิฉันเขียนผิดต้องเขียนจิตตาแปลว่าจิต จิตตาแปลว่าป่าช้า จะบอกว่ามนุษย์ ป่าช้านะกลัวกันจริงอยู่ในท้อง ไปไหนเราก็แบกป่าช้าหมูหมากาไก่อยู่เยอะๆกลัวกระดูก แต่ที่กระดูกหมูหันก็ไม่กลัวกระดูกหมูพะโล้ก็ไม่กลัวกระดูกไก่ย่างก็ไม่เคยเห็นกลัวก็อยู่ในท้อง ไปไหนก็แบกกับป่าช้าไปด้วย นี่คือส่วนที่จะเอาตัวละคร มา ใช้ใน เขียนเรื่องธรรมะ แต่ตัวละครเหล่านี้ก็คุณก็คงพอจะดู แต่ที่สนุก ไม่ติ๋มไม่ต้อยไม่น้อยไม่นิดค่ะ ไม่ติ๋มไม่ต้อยไม่น้อยไม่นิดนี่ ระวังนะคะเป็นคนใช้บ้านพระเอก ถ้าคุณไม่เขียนว่าไม่ติ๋มไม่ต้อยไม่น้อยไม่นิดอยู่บ้านไหนเดี๋ยวไม่ติ๋มไม่ต้อยไม่น้อยก็ย้ายไปอยู่บ้านพระเอกย้ายไปอยู่บ้านนางเอกย้ายไปอยู่ที่โน่นที่นี่ เพราะฉะนั้นตัวละครที่คุณต้องระวังอย่างมากคือตัวประกอบเล็กๆอะแม่ครัวเด็กดูแลบ้านคนขับรถ มักจะ ย้ายบ้านโดยคุณไม่รู้เสมอ เพราะฉะนั้น ระวังให้ดีไม่ติ๋มไม่ต้อยไม่น้อยไม่ดิดไม่อุไม่อ๋อยอะไรที่คุณบอกนะ เป็นชื่อคนที่ได้ทำหน้าที่อะไร คนขับรถอีกเพื่อจะขับรถให้นายผู้หญิงนั่งอีกสองวันก็ไปขับรถให้พระเอกนั่ง เพราะฉะนั้นตัวประกอบต่างๆเหล่านี้ คุณต้องจดไว้เหมือนกันและเดี๋ยวจะบอกให้ว่า คุณทำอย่างไรกับเรื่องทั้งหมด ของพล็อตเรื่องตัวละคร แล้วต่อไปเราจะเล่าว่าฉาก สำคัญ เห็นไหมการเป็นนักเขียนอาชีพมันต้องละเอียดละออ เราถึงจะหากินให้นาน ถ้าเราเขียนชุยๆไป ขายได้เล่มสองเล่มแกก็ซื้อแล้ว อยากจะทำอาชีพต้องระมัดระวังอย่างที่คุณยายสอนค่ะ จำไหมนะโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งดูคนไหมอะ นั่งที่ไหนเราก็นั่งตามป้ายรถเมล์ก็ได้ ที่ฉันสมัยก่อนชอบคนยังไม่ค่อยรู้จัก ก็มีถุงป๊อปคอร์น ก็ก็ไปนั่งตรงบันไดสยามนั่นนะคะ นั่งดูคนเดินไปเดินมาเขาก็หันมาดูกันไอ้คนนี้นั่งกิน ป๊อปคอร์นแล้วก็นั่งดูคนดูคนเดินไปเดินมาแต่งตัวอย่างไร พูดกันอย่างไรทำอะไรอย่างไร นั่งดูคนนี้จนกระทั่งป๊อปคอร์นหมดถุงแล้วก็ไป ไปที่ไหนชอบดูคนบางทีคนก็ถามว่า ทำไมมองคนนั้นคนนี้บอกเขาอาจจะเป็นตัวละครของฉันก็ได้ เพราะท่าทางแต่ละคนบางคนท่าสวย เราก็จำเอาไว้ เวลาท่าหัวเราะใครสวยผู้ชายบางคนแต่งตัวยังไง สวยเราก็จำภาพ แต่ตัวละครที่คุณอย่านึกว่าง่ายเลย ประวัติศาสตร์ค่ะ ประวัติศาสตร์อย่างเช่นเอาอียิปต์ก่อน อียิปต์เราเขียนประวัติศาสตร์เขียนอียิปต์ปัจจุบันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเขียน สิ่งที่ดิฉันถนัด คือประวัติศาสตร์อียิปต์สมัยรุ่นฟาโรห์มานะอ่านมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นก็ชอบมาก อียิปต์ที่ชอบมัมมี่ แล้วก็ถามเขาทำกันยังไงมัมมี่ ใช้เวลาทำสี่สิบเก้าวันแปลกนะ นับจากตายส่งศพให้พระทำใช้เวลาทำสี่สิบเก้าวันเสร็จวันที่ห้าสิบ ไทยเรา เวลาที่เก็บศพ ต้อง สมัยโบราณเก็บศพห้าสิบวันเหมือนกัน ถึงหลังจะเล่าว่าความพ้องกันของงานต่างๆเนี่ย มันมีมาตั้งสมัยโบราณเจ็ดวันอียิปต์ก็มีทำอะไรต่ออะไรกันพระทำไหมเขาเนี่ยบอกพูดถึงว่าตัวละครนะ อียิปต์นี่ ตัวละครคุณนึกดูสิสฟิงซ์สี่พันปีมาแล้ว แต่งตัวอย่างไร เอาละสิ ก็ต้องไปซื้อหนังสือประวัติศาสตร์มา ว่าคนอียิปต์ผู้ชายเป็นอย่างไร ผู้หญิงเป็นอย่างไร ผู้ชายอียิปต์ชีวิตเป็นอะไรถ้าที่จะเล่าถึงเจ้าชายอียิปต์ เวลาที่เขาอยู่ปกติเหมือนเราอยู่ในบ้านก็แต่งตัวอย่างออกนอกบ้านแต่งตัวอย่าง ของเขาก็เหมือนกัน เวลาที่อยู่ข้างใน ตึกซึ่งเป็นหินใช้หินกับบน แต่งตัวอย่างไร เวลาผู้ชาย ยืนบนรถศึกรถศึกไม่ได้นั่งอย่าง ตอนสมัยหลังนะคะ รถศึกอียิปต์นั้นมีคานคานเดียวเทียมมายืนบนนี้ค่ะ ยืนบนคาน เพราะฉะนั้นต้องแข็งแกร่งขาต้องแข็งมากทีเดียว รูปร่างต้องแข็งแกร่ง คุณนึกออกไหมว่าและแล้วคนอียิปต์สมัยนั้นไว้ผมยังไง ผู้หญิงอียิปต์ไว้ผมยังไง นี่คือและถ้าเผื่อเวลาผู้ชายอียิปต์ออกทะเลทรายทุกคนนะก็ออกทะเลทรายต้องพัน เขาพันหัวกันอย่างไร ในสมัยโบราณ นี่คือลักษณะเพียงแต่ของคนโบราณอียิปต์ที่จะหาตัวได้คุณต้องเปิดค่ะ เปิดหนังสือกับเปิดรูปภาพของคนอียิปต์ ซึ่งอยู่ในหนังสือของเขาก่อนบ้าง รูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร แต่รูปร่างลักษณะซึ่งถ้าเผื่อว่าเป็นรูปหินอียิปต์มีอย่าง แต่ละราชวงศ์เขาจะสลักรูปเอาไว้ ส่วนใหญ่ก็ เป็นไม่ใช่รูปลอยตัวคือเป็นรูปอ่าลอยตัวคือเป็นคนๆนะคะสลักติดหิน รูปถ่ายทั้งหมดเป็นรูปถ่ายติดหิน บางทีก็ค่อนข้างเลอะเลือน เราจะดูอย่างเดียวรูปร่างเป็นอย่างไร ผมของเขาเป็นอย่างไร และผมผู้หญิงนั้นเป็นอย่างไร มัน มันยากในเวลาที่จะหารูปร่างยากพอกับอะไรพอกับสุริยะบรมันนะคะ สุริยะบรมันนี่ คนสร้างนครวัด ก็ต้องไปนั่งดูรูปในนครวัดเนี่ย ว่าขอม ก็คนละอย่างเขมรนะคะขอมมาจากกลุ่ม พระเผากลุ่ม มีอีกพวก แต่งตัวอย่างไร ผมเป็นอย่างไร แล้วก็ พอมาเล่าถึงต่อไปพระอียิปต์พอมีพิธีทำมัมมี่ เราก็ต้องเล่าเรื่องพระอียิปต์ด้วย เขาต้องไปนั่งดูพระอียิปต์แต่งตัวยังไงท่าทางยังไง แล้วก็พระอียิปต์นี่ โกนศีรษะด้วย โกนศีรษะจะไม่พอที่เมื่อเราจะเขียนมันเป็นเกร็ดที่เราจะต้องจำไว้ เพราะแม้แต่ฮัตเชปซุสก็ล้ออาย คือนอกจากโกนหัวแล้ว ขนสักเส้นบนร่างกายต้องไม่มีค่ะ ต้องโกนกัน ฮัตกับอายนี่เป็นเพื่อนสนิทกันฮัตเชปซุสฟาโรห์หญิงคนเดียวของอียิปต์ คราวนี้เอาละสิ เมื่อ ตั้งเรื่องฮัตเชปซุสตอนนี้ยังหาพระศพไม่ได้นะคะ ที่เก็บพระศพก็ยังเป็นที่หลอกทั้งหมดอายเป็นสถาปนิกชั้นยอด เป็นผู้แอบ เอาพระศพเก็บไม่รู้เลยว่าพีระมิดไหนห้องไหนจนป่านนี้เมื่อเร็วๆนี้สักสองปีบอกหาได้ พิสูจน์แล้วก็ไม่ใช่ ยังพระศพยังหาอยู่ เพราะเนื่องจาก ต่อมารามเสสที่สามทำลายรูปเธอหมด เหลือแต่ ที่ที่เป็นเหมือนคล้ายๆเทวาลัย สีชมพูค่ะดิฉันเคยไปนั่งเชิงมาลัยนั้น ปัญหา พระอาจารย์บรรยายถึงฮัตเชปซุส ซึ่งเป็นฟาโรห์หญิงองค์เดียว ต้องเปิดหนังสือข้างหลังดิฉันจะมีรูปหนังสือ ของอียิปต์หมดที่ฝรั่งเขียนไว้ เธอหน้าตาอย่างไร อาย เวลาไปเล่นละครก็อ่านกันไอไอ ที่จริงอาย อายนี่ อายเป็นพระ แต่งตัวอย่างไร และรูปร่างเป็นอย่างไรของคนโบราณ เหมือนกับที่บอกแล้วว่า สุริยะวรมันนี่วางพล็อตเรื่องได้หมด แบบเสร็จแล้ว แล้วท่านรูปร่างไง ที่ฉันเคยบอกใครๆมีใครเชื่อบอกยี่สิบปี เรื่องนี้อ่านแล้วก็ทิ้งอ่านด้วยพอเขียนเรื่องอื่นมาเขียนเรื่องอียิปต์ซึ่งหาได้ก่อนเขียนเรื่องอะไรต่อมีอะไรเสีย ตอนหลัง จึงมาเขียนสุริยะวรมันได้ อย่างเคยเล่าคือนอกจากจะดูรูป แล้วก็ไปได้รูปท่านมา รูปสลักนะคะไม่มีรูปจริงหรอกรูปสลักไปได้มา และแปลกครับมีอยู่วัน ฝันเห็นผู้ชาย เดินลงในบาลายลงอาบน้ำค่ะ เห็นด้านหลังนะคะเห็นรูปร่างเห็นผ้านุ่งที่นุ่ง แต่เปลือยอกเห็นผม เวลาผู้ชายสมัยก่อนก็ผมยาวค่ะท่านปล่อยผม ผมท่านหยักเลย เหมือนกับเรายืนอยู่ขอบ ขอบขอบสระและเห็นผู้ชายกันและในใจบอกสุริยะวรมัน เพราะเห็นคล้ายๆปราสาทหินอยู่ไกลๆดิฉันบอกใครๆว่า ดิฉันลุกขึ้นจับปากกาเขียนสุริยะวรมันตอนสองยาม หน้าแรกเลย จบบทที่หนึ่ง สองยามถึงตีเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ และแปลก ในวันที่เขียนตอนจบ วันที่ท่านสิ้นพระชนม์ จบในเวลาสองยามพอดีนะ พี่ต้องกราบลง ท่านต้องมีแน่ๆ วิมลถึงที่ทำสุริยะวรมันมาได้ บรรยายลักษณะรูปร่างของท่าน แล้วอันนี้ ก็ มาถึงอีก นางเอกของท่าน ชรานตรี ผู้หญิงในสมัยนั้นเป็นอย่างไร นางที่เป็นตัวคนที่ทำให้ชรานตรีสิ้นชีวิตจนสุริยะวรมันสร้างนครวัดในนครวัด มีโกฏหินอยู่นะคะ นักโบราณคดีบอกไม่มีกระดูกมีอะไรสี่พันปีจะมีอะไรเหลือ แต่โกฏนี่ใส่ใครล่ะ และนครวัดเป็นปราสาทที่หันหน้าไปทิศตะวันตก ทำให้เราพอจะรวบรวมได้ ว่าท่านได้สร้างให้กับ ผู้หญิงที่ท่านรักคน ปัจจุบันโกฏหินยังอยู่แต่ฝาโกฏไม่มีแล้วนะคะ กว่าที่เราจะ มานั่งหาและเอาเรื่องมาร้อยต่อกันได้นั้น มันใช้เวลา ถ้ามาเขียนเรื่องไทย คุณก็อย่านึกว่ามันง่ายอีก มาเจอเข้าอ้าวอยุธยา อตีตา อตีตาก็ ระหว่างอยุธยา กับค่ายบางระจัน ค่ายบางระจันตัวละครเป็นไง ในแท่นในดอกในอินในเมืองขุนสันพันเรื่อง ในทองแสนใหญ่ ในจันเรารู้ละหนวดเขี้ยว และตัวพระเอกในเมืองเมืองใจ อยู่ที่นั่น รูปร่างเป็นยังไง คนไทยโบราณ รูปร่างเป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแม้แต่ฉาก ของที่นั่นก็เป็นอย่างไร คนไทยขณะนั้นรูปร่าง ค่อนข้างที่จะสันทัด และล่ำสัน ส่วนใหญ่เป็นนักรบ ซึ่งทำให้ความแตกต่างของรูปร่างระหว่างเมืองใจ กับสิโรธซึ่งเป็นคนปัจจุบันเราได้สิโรธกับเมืองใจ จึงมีความเป็นรูปงามคนละชนิด เอานะอยุธยาแค่นี้ ต่อมามาถึงอ๋อรัตนโกสินทร์ อืมก็คงอ่ะทวิภพก็รู้อยู่แล้วสองอย่าง คราวนี้รัตนโกสินทร์เอาเอารัชกาลที่สี่มา เขียนเรื่องนาคพัด มองดูพี่นาคในหนังก็แต่งตัวกันแต่ไม่ใช่อีก ต้องมานั่งหาว่า แม่นาคพระโขนงที่เขาว่ากันแต่ตัวจริงสวยนั้น เป็นลูกคนนี้สตังค์นะครับไม่ใช่แม่นาค เป็นผีแล้วก็มือยืดมือยาวอย่างนั้นถึงได้เขียนนาคพัดเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งเธอไม่ใช่อย่างที่ในหนังตลกที่เอาเธอมาล้อเลียนตลอดเวลา เธอเป็นคนอย่างไรแต่งตัวอย่างไร เพราะพี่นาคนี่มาจากรุ่นของรัชกาลปลายรัชกาลที่สี่ขึ้นมาจนกระทั่งมาถึงเธออยู่ในวัง ของของอ่า ของกรมหลวงชุมพรระวังกรมหลวงชุมพรคนตอนนั้นก็แต่งตัวอย่างไง วังแต่ละวังแต่งตัวไม่เหมือนกันพี่นาครูปร่างอย่างไร ต้องมาหาพี่นาคไม่ได้ตัดผมอย่างผู้หญิงแบบเก่า ไว้ผมเขาเรียกบ๊อบแค่นี้ รุ่นต่อมาต้องไปหารูปของผู้หญิงสวยๆในยุคนั้นมา และ ไปได้รูปเธอจากพระ ซึ่งได้มีฝันเห็นเธอไปรักษา และแน่ใจว่าพระรูปนั้นเห็นจริงเพราะคนวาดหน้าปกหน้ากระพัดให้ดิฉัน วาดหน้าปกเป็นครั้งสุดท้ายบอกให้วาดรูปพี่นาคก็ก็ก็วาด หลังจากวาดรูปนั้นแล้วก็เสียชีวิตค่ะ แต่รูปที่เขาวาดเหมือนกับรูปที่พระให้คนวาด จึงแน่ใจว่าใช่แล้ว มาถึงรัตนโกสินทร์แล้วมาถึงปัจจุบันรัชกาลที่ไม่ใช่คนรัชกาลที่เก้า แปดเก้า เอาละ คุณก็คงจะหาได้ไม่ไม่ยาก แต่คุณเชื่อไหม ตอนนี้ดิฉันกำลังทุกข์ เพราะยังไม่ว่าประกาศเคยเขียนว่า ยุคใหม่ New Normal คนจะเป็นยังไง เคยคิดไหม รุ่นใหม่เนี่ย New Normal คนจะไม่เหมือนยุคของเราแล้ว หน้าคน จะ มีลักษณะแตกต่าง คน ใหม่ซึ่งผสมโคลนนิ่งออกมาได้หรือเอาไข่อสุจิมาผสมฝากท้องคนจะอุ้มบุญกันหมด ต่อไปเด็กจะถูกเลี้ยงรวมกันเหมือนเด็กคอมมูน ไม่รู้ว่าคนไหนพ่อแต่รู้ว่าแม่พระฝากในท้องไว้ เด็กมารวมกันจะไม่มี คงจะไม่เรียกพ่อแม่วิสาเขาบอกจะเรียกลุงมันหมด ถ้าคุณไปอ่านยี่สิบเอ็ดปัญหาของคนรุ่นใหม่ จะมีอะไรที่สนุกมากที่ฉันคิดว่าแต่เขียนเรื่องคนรุ่นใหม่ และจะบอกหน้าตาก็เป็นอย่างไรนี่คือตัวละคร ซึ่งที่ผ่านมานั้นว่ายากนักหนาแล้วดิฉันคิดว่า ไม่ยาก เพราะอยู่ในประวัติศาสตร์อยู่ในสิ่งที่เราจะค้นและคว้ามาได้ถ้าคุณช่างสังเกต แต่ตัวละคร New Normal ของดิฉัน ชีวิตความเป็นอยู่ของเขา จะผิดไปหมดแม้แต่วิธีคิดและการกิน คิดเพียงแต่คิดถึงตัวละครยุค New Normal ก็สนุกแล้ว และดิฉันคิดว่าก่อนตายจะเขียนไว้สักเรื่อง ของเรื่องคน New Normal ว่า เขาเป็นอย่างไรแต่ไม่เหมือนเราโดยแน่นอนไปนั่งคิดมั่งนะ รุ่นคุณกำลังจะตกยุค รุ่นใหม่กำลังจะมาขอให้โชคดีเจอคนรุ่นใหม่และได้อยู่เห็นคนรุ่นใหม่ขอบคุณค่ะ